สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อเนาะสบายดี อี พี สองอยู่ที่ไทยแลนด์มื้อนี้ทุกคนอัน มื้อนี้ตอนค่ำเนาะของมื้อที่เดินทางมาจากลาวก็คือสิมาลองกิน สิมาลองกิน เค เอฟ ซี ครั้งแรกอันในชีวิตเนาะทุกคนเนาะ นี่ อันนี้เซตละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเนาะนี่อันนี้อันนี้แม่นได้มาก่อนแล้วและอันนี้ พี่พนักงานเพิ่นหากะเอามาให้วางกีนี่ หนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทกับประมาณแสนสาวปลายพันกีบเนาะทุกคนเนาะถ้าไล่เป็นเงินกีบนี่ เดี๋ยวสิมาลองกินเบิ่งอันแตกต่างจาก อันไก่ที่น้องลี่เคยไปกินบ่เนาะอันนี้ก็คือมีอัน มีบอนให้กดเป๊ปซี่กดน้ำกดเซเว่นอัพเนาะทุกคนเนาะอันนี้แม่นไปกดมาแล้วลองกินแล้วทุกคน อันนี้แม่น กินครั้งแรกในชีวิตเนาะ คลิปนี้ก็คือยังบ่ได้พาไปเลาะอยู่ใส่เด้อทุกคนเด้อก็คือสิพามาลองซิมอันนี้ก้อนนี้ เฟรนช์ฟราย ปกติแบบอยู่บ้านกะทอดกินอยู่แล้วทุกคน เดี๋ยวมาลองกิน เฟรนช์ฟราย เค เอฟ ซี อ่าแจ่ว หรือว่าซอสนี่เพิ่นก็ให้ไปกดเอาเด้อ อืม เพิ่นจะมีอันนี้มาให้ นี่ อันนี้คือน่องมันทุกคน เห็นแบบเห็นเพิ่นโฆษณาแต่อยู่โทรทัศน์ได้ ว่า เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี พอดีย่างกายทางมาแล้วเห็น ทำอิฐกับบ่คิดว่าแม่นห้างเลยบ่คิดบ่บ่แน่ใจว่ามันบ่แน่ใจว่ามันแม่นห้างบ่ทุกคน อันนี้แม่นเพิ่นเอิ้นว่าตึกคอมเนาะที่เห็นเพิ่นเขียนอยู่ด้านหน้าน่ะตึกคอมแล้วก็ แลนด์มาร์กอีหยังสักอย่างนี่แหละ ก็มีอ่าสตาร์บัคมีโรงหนังเนาะ มานี่แม่นเจ็ดโมงแล้วทุกคนหรือว่าหนึ่งทุ่มเนาะ ห้างเพิ่นกะสีเงียบๆมิดๆแล้วเนาะ นี่เดี๋ยวซิมาลองซิมเบิ่งกัน ขออนุญาตใช้มือเลยแล้วกันเนาะ นี่ น้องปานดูคลิปนี้อยู่คงแบบ อยากมาแน่เลย นี่ อืม อันนี้หั่นมันกะตั้งอยู่ได้ทุกคน อันนี้หั่นเนื้อนุ่มนุ่มเนาะ อืม นุ่มแบบ เกือบละลายในปาก มีขนมอันนี้นำ น้ำตัวนี้กดฟรีทุกคน เดี๋ยว ท้ายคลิปสิพาไปกด <coughs> บอัน บลึงจักอย่างเลยทุกคนบลึงสร้างอาหารบลึง อ่านภาษาไทยแบบสร้างอาหารท่านบลึงเลย ต่างจากอยู่ลาวแหงเนาะ นี่ มีเป็นน่องแบบนี้นะมีเป็นน่องแล้วก็จะมีแบบอัน บอนนี้นะ ปีกแล้วก็จะมีเป็น บอนเอิกมัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยัง นี่ อันนี้หันรสเผ็ด คนเงียบแฮงทุกคนหมดฮ้านนี่ที่แบบนั่งกินนี่มีแต่น้องลี่แล้วกะโต๊ะด้านหลังเพิ่นก็สิเมื่อละส่วนหลายแม่นอัน เพิ่นสั่งกลับบ้าน เดี๋ยวสิมาลองกินรสเผ็ดนี้เบิ่ง ปกติหั้นมักกินเผ็ดอยู่แล้วแต่ว่ารสเผ็ดๆแนวนี้พัดยังบ่เคยกินบ่ฮู้ว่าสิมักบ่บ่มักหนังมันนะทุกคน นี่อืมเนื้อไก่หันนุ่มแห้งถ้าถามว่ามาไทยมายังบ่ทันฮอดมื้อนี่จ่ายเงินเป็นบ่จ่ายเงินบาทเป็นบ่กะ มันก็แบบเป็นแต่ต้องได้เบิ่งตัวเลขเนาะทุกคนเนาะถ้าเบิ่งแต่แบงค์นี่บ่จื้อต้องได้เบิ่งตัวเลขแล้วก็แบบนับดีๆสิน่าย้านหลงเนาะโอเค เดี๋ยวขอตัวกิน เค เอฟ ซี กันเด้อทุกคนเด้อเนาะตอนนี้ก็สองทุ่มตรงแล้วเด้อทุกคนทางฮ้านเพิ่นกะสิปิดแล้วเนาะเพิ่นปิดสองทุ่มตรงตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเกลี้ยงเพราะว่าบ่ได้กินข้าวมาตั้งแต่อยู่ลาวกินตั้งแต่ตอนสิบเอ็ดโมงแล้วก็ออกรถออกจากออกจากคิวรถสายใต้มาหาตลาดเช้าแล้วก็ออกจากตลาดเช้ามาอุดรเนาะทุกคนเนาะจนตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้สิพาไปเบิ่งตู้กดน้ำอยู่นี่ทุกคนเพิ่นจะมีจอกให้จอกหนึ่งเนาะสั่งแต่ละเซตเพิ่นจะมีจอกให้อ่าไปกดเอาน้ำฟรีจากจอกก็ได้ตอนนี้น้องลี่กินมืดไปสองจอกแล้วเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปกดอืม เดี๋ยวสิพาไปกดน้ำ ตอนแรกบ่ฮู้กดทุกคน นี่ เอาวางไว้แบบนี้แล้วก็กด มีน้ำก้อนให้นำนี่ มีน้ำก้อนให้นำเด้อแต่ว่าบ่เอาเพราะว่าน้องลี่กดไปสองจอกแล้วทุกคน บอนนี้จะเป็นที่กดแจ้วเนาะแต่ว่าเพิ่นเก็บแล้วเพราะว่าถึงเวลาแล้วเนาะ แล้วก็จะมี ที่ล้างมือเนาะอันนี้ก็เป็นบอนอัน กดอันนั้นแต่ว่าเพิ่นปิดแล้วเด้อทุกคนถึงโมงแล้วเนาะ นี่แล้วก็เป้ามือ นี่ หลังจากที่ออกมาจาก เค เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะกะซีย่างมาแถวนี้ละกะถึงที่พักแล้วเนาะ เดี๋ยวจะข้ามถนนก่อน ตอนนี้ก็คืองงหมดเลยว่าควรย่างด้านใด ด้านซ้ายหรือด้านขวาทุกคน <laughs> ย่านที่สุดก็คือตอนข้ามถนน มาฮอดนี้ละกะอัน เพื่อนก็จะมีเวลาบอกทุกคนนี่ อยู่กล้องบ่เห็นเนาะ ถ้าถามว่าเป็นอย่างคือฮู้ทางมากะ จื้อ ตอนขี่รถ โดยสารมาทุกคนจื้อป้ายจื้อเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่สิเฮ็ดให้จื้อแล้วกะ เบิ่งในโทรศัพท์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนอยู่ไทย อยู่ที่อุดรเนาะ